ืนนอ,อได้ยัง, 10, งี10ออา่เสบายดีทุกคนสบายดีเนาะวันนี้คอยกะจะพาพ,พี่เพื่อนๆไปสมไปเบิง่งคางนอกเนาะพี่น้องเมื่อไรอยู่ห้องพักเนะนาะก็เลยอยากออกไปกินน้ำในเนาะพี่น้องเนาะอากาศยามหอดเนาะพี่น้องจะพาพ,พี่เพื่อนๆไปสมไปเบิงนะ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้ข่อยมีเงินสินน 10, นพนนะพบนะ 10, อเอเพันนะพี่น้องนะี่นะี่สิบพันด่งนะพี่น้องเนาะข่อยจะพาไปเบิ่งเนาะสิบพันด่งนี่ข่อยจะซื้อไอหยังแน่ข่อยได้เนาะพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งเลยเนาะในสิบพันด่งนี่เราซื้อได้ไอหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะเนาะติดตามเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิงนี่แปลกๆเนาะพี่น้องตามไป เอาเสื้อไปซ้างนอกอนุ่น,นพี่น้องคนละพี่นอ้องบอนข้าขายน้ำเนาะเอาเสืไปซื้อน้ำอะไรที่แม่เนื้ออื่นเนาะเพราะว่าช่วงนี้กอากาศยามฮอตเนี่ยเขาพาไปดื่มไปส้มพี่น้องเมื่ออยู่ห้องแหละเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะตอนนี้ก็เวลาสี่โมงนะพี่น้องนะสี่โมงแรกนะพี่นอ้นนองไปส่งบรรยากาศ เห็นบอเลเห็นบอลคนนะคนนี้เต็มและขะนังพี่นอ้องเห็นบอเลบอเฮ้ทางลุมทางลุมนะจ๊ะแม่แต่ว่าเสียงข้างนอกมันสับสนแน่พี่นอ้งนองช่าง,างนะจ๊ะแม่อยู่บนชายเสด็จนะซื้อ Mình đi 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 đây Đi nào ừ. à? Đi nào ừ. Ừ. Đậu à? Đậu. Đậu. Hai Hả? À? À, ngồi à? Đấy, hai Đó, cái xương đây nhang, mình nào. Bảo. Nhà, Hà, bảo à? cốc vừa Hả? quay về nhà ừ. Làm chơi thôi นี่แหละสิบคันเรจะได้นี่แหละอ๋อซื้อมาซื้อเหนื่อยอยู่ห้องเราพี่น้องก็เลยออกมาซื้อกินเสียดเอาเนาะพี่น้องอันนี้เป็นเสื้อหลักนี่แหละเอ็น,น,นบอลสิบคันเราจะได้ซองกองเราพี่น้องไปตันนี้ขอนยางไปรอทางตลาดเลยไปบึงไปสุม่มเอา เอาสิพาไปแถวแคนทางข้างนอกเลยแหละเมื่ออยู่ห้องเนี่ยชขทางนอกบรรยากาศทางนอกออน,ไไนี่ท่ันจะได้ชมที่นี่ บรรยากาศแทมทางทางแนแทมทางนะพี่น้อง <S 2> <S 2> <S ตอนนี้เราจะซื้อแล้วกินแล้วอยากอยู่แล้วคบอม เสียงรถเจียงล่างและทางนอกนะพี่น้องซับส้นห่าปึ้มดูนี่อันปึ้มสุดนี่เข้าสิดลากาไว้เลยนะพี่น้องเห็นบ่สุดเล็กน้อยนี่คือบึง ฝ่าเย็นดีนะพี่งเอ็นบอกบอกพี่หงนี่แหละไปซื้อมือนี้นี่ก็ซื้อปลาซื้อปลา สาวหกพันนะพี่น้องโตหนึ่งโตใหญ่ๆนี่เครื่องปรุงนะ้อพี่น้องเฮ็ดแกงป่าเรียกว่าอปบป่าว่ะสีเด่นจะนอนซองขาบกว่งานไปเบิ่งบรรยากาศแกงทางน้อพี่น้องเป็นตะเกียงของสวยงามขนาดเกลือคุ้นยิ่งมัดทางนี้ thank <laughs> you